ไม่มีตัวกัดเลยครับตีมาเช้าแล้วแหละ สองชั่วโมงแล้วเนี่ย เงียบหายเลยวันนี้ไม่มีตัวเลยอะ ไม่ได้กีกบยางด้วยบอกตีตีกบยาง กบยางหมดสต็อกแล้ว <laughs> ตีไอ้เนี่ยหนอนยางไอ้ปล้องเนี่ยครับอ่า ปกติผมตีแต่กบยางกองนี้ <laughs> กบยางหมดสต็อก ขาดไปหมดแล้ว ลองดูครับ ไม่ค่อยได้ตีหรอกหนอนยางเนี่ย น้ำสวยน่ากัด เงียบกริบนะ ไม่กัดเลย กัดเลยครับ อยู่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  อยู่ยังอยู่ครับ โอ้ยไปกดด้วยกดปีตะปูเลยตอนวัดครับแต่ได้เลย วัดแล้วมือไปโดนปีตะปูนะครับ กัดตัวแรกเลยเนี่ย วัดไปถนัดด้วยครับ เสียดายเลย ไปพอวัดแล้วมันมือไปโดน ตัวอดปีตะปูเนี่ยอดเลย ตัวแรกของเช้านี้เลยของวันนี้เลยนะเนี่ย กัด เราถ้าขีดได้เห็นมามันขึ้น ใต้ร่มไม้นะ กัดจนได้นานตีมาเป็นสองชั่วโมงนะ สะดุดหญ้า ปลากัดปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่มองไม่เห็นเลย มาติดกอผักตบ โดนป่ะเนี่ย โดนป่ะ ไม่โดนครับกัดไม่โดน ท้ายได้ก่อนไซดีด้วยนะ กัดไม่โดนอ่ะ โอ้ยไซดีเลยครับ ตีย้ำอะไรไหมกว่าจะกัดอ่ะ ไม่ค่อยถนัดเลยตีตี โอ้กัดติดติดกันเลยตรงนี้แต่แต่เนี้ยสองตัวแล้ว ไม่ได้สักตัวตอนนี้ก็อดีกัดไม่โดน กัดซ้ำไหมก็ พี่ย้ำหลายไม้กว่าจะกัดอ่ะ มองเห็นไม่ค่อยถนัดด้วยต้นกอเนี่ย ต้นยูคาที่รุ่นมันอ่ะมันบัง ไม่แน่ใจว่ามันกัดโดนหรือเปล่า ไม่จะได้แล้ว นานๆตกทีแล้วเนี่ยก็ กัดไม่โดนหรอก จะได้เลย กัดซ้ำเปล่า มันไม่ ซ้ำให้สวยเลยเนี่ย ไม่ซ้ำให้ด้วยเลย ผมมองไม่เห็นถ้ารู้ว่ากัดไม่โดน ลากมาอีกเมื่อกี้ มองไม่ถนัด จริงลากมาอีกอาจจะตามซ้ำมากัดอีก กัดอีกแล้ว รอบนี้อยู่ครับรอบนี้อยู่ ไปแล้วครับไปแล้ว หลุด หลุดครับ พามาเนี่ยพาย้อนมาเนี่ย กัดสองตัวเลยคนละตัวกับตัวเมื่อกี้ อ่ะอะไรเนี่ย วัดเลยดีกว่าไม่ส่องละ <laughs> กัดเลยวัดเลยเดี๋ยว <laughs> ส่องแล้วไม่อยู่ กัดสองตัวเลยตรงเนี้ย